ครับเพจสอนสักคิ้วมีรักนะครับนี่ผลงานนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่บีนะครับเพิ่งสมัครเรียนได้เออรวมๆแล้วนะครับประมาณมาเรียนได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ เนาะนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมา
ประมาณนั้น
สักนะครับให้คุณแม่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานนะครับ Ombre นะครับของนักเรียนบ้านมีรักนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ถ้ามียาวได้มีก็เก่งแล้ว
มาดูกันครับว่านะครับหลังสักเสร็จนะครับเอ่อกับผลงานของยังไงนะฮะ
ใช่ มีชอบแบบครู
จะเช็ดแล้ว นี่เดี๋ยวปรับแสงให้เห็นชัดๆอ่านี่เราเช็ดนะครับสีที่เราหมักนะครับเราต้องหมักฟิกสีนะครับหลังจบนะครับเพราะว่าพอหมักเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นงานแบบนี้เลยนะฮะสวยๆฟุ้งๆนี้เลยนะครับ นะฮะอันนี้อ๋ออันนี้จะอัดสีให้นิดนึงเพราะว่าพอลอกเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาตินะครับแมทกับขนคิ้วเลย นะจะสวยมากนี่ครับเดี๋ยวครูปรับแสงให้ โอเค เห็นไหมสวยๆฟุ้งๆนะ เช็ดอีกรอบหนึ่งพี่บีเปลี่ยนสำลี นะฮะนี่ เป็นไง สักได้จริงนะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่บีประสบการณ์ครั้งแรก
ชอบ
เช็ดไปสัมภาษณ์ไปเป็นไงบ้างครับ
สั่น
สั่นๆ แต่ก็ทำได้นะ
ๆได้อยู่ค่ะ
ยากไหม
ไม่ไม่ยากมากค่ะแต่ว่าต้องให้มืออะค่ะนิ่งกว่านี้อีกหน่อย
อ่านิ่งกว่านี้หน่อย นะครับก็ เคสแรกผ่านไปแล้วคุณแม่ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ
อืม
นี่คิ้วปังๆสวยๆ
ขอบคุณกันค่ะ
<laughs> นะฮะเจ็บไหมครับแม่
ไม่เจ็บค่ะคุณแม่สวยอ่ะ
นี่ นะฮะโอเคเป็นไงสวยๆเลยนะฮะ นี่คนสักคนสักนี่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเรียนเหลือปากกับลายเส้นเป็นไงเรียนที่นี่นะฮะเลือกถูกไหม
สนุกค่ะครูใจดี ค่อยๆสอนค่ะที่นี่ไม่ไม่กดดัน
<laughs> อ่าขอบคุณมากนะครับก็ ดีใจครับที่สักได้แล้วนะครับก็ต้องทำต่อเนื่องนะเดี๋ยวก็ไปเจอผลงานต่อไปกันนะครับก็อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะ แปะไว้หน้าแฟนเพจนะครับให้ทุกท่านดูกันนะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่บีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพจสอนสักคิ้วมีรักด้วยเดี๋ยวนะครับเคสหน้าจะสักเทคนิคไหนนะครับเดี๋ยวเรามามาดูกันสำหรับคิ้วนะครับของแบบนะครับที่นักเรียนพามานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับเพจสอนสักคิ้วมีรักนะครับมีปัญหาเรื่องคิ้วนะครับหรือว่าอยากสักขอบตาอยากเรียนนะครับก็นะครับโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ แปด หก ห้า หนึ่ง สี่ นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับอ่ะบ๊ายบายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นี่แบบเราบ๊ายบายเลยดูแบบ น่ารักนี่ mini heart mini heart ครับบ๊ายบาย
Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line.